สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนจ้า กลับมาพบมาพ้อกับป้าและน้องทีน่าคือเก่าค่ะ น้องทีน่าเฮ็ดหยัง น้องทีน่าสวัสดีหรือยังคะ ขนมด้วย อ่างขนม สวัสดีหรือยัง สวัสดีหรือยัง สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีก่อนเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะ น้องทีน่า เมื่อวานนี้เดินทางกลับมาเมื่อยบ่ เหนื่อยไหม เหนื่อยแฮงบ่ เหนื่อยแฮง เหนื่อยแฮงจ้า เหนื่อยแฮงจ้า สิอื้อจั่งใด <laughs> ต้องมาปรับตัวใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเมื่อวานนี้เดินทางกลับมาเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางกลับมา ออกมาตั้งแต่ 6 โมงเช้า ออกมาแต่บ้านนั่นนะ แต่ตื่นนอนจริงๆ อะ เหมือนที่ป้าบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ตื่นตั้งแต่ตี 3 เตรียมตัวว่าจะกลับ ทีแรกอะ ว่าพ่อน้องทีน่าจะไปรับ สุดท้ายบ่ได้ไปรับเนาะ ลาวติดเวียกติดงานลาวนะพี่น้อง ติดเรื่องการแบบว่างานศพงานหยังของญาติของหยังซี้นะ ก็เลยพากันเดินทางมาเองเนาะ ออกจากบ้านประมาณ 6 โมง มาฮอดตัวเมืองคง แบบว่ามาฮอดคิวรถนั่นนะ ก็ประมาณ 7 โมง เกือบ 8 โมงเนาะ ทีนี้ก็เลยรอรถเนาะพี่น้อง ก็ออกรถมาก็ประมาณ 9 โมงกว่าๆ ก็คือเดินทางไปหน้าด่านเนาะ เดินทางไปหน้าด่านแล้วก็ <laughs> จนไปฮอดหน้าด่านประมาณ 10 โมงกว่าเนาะ รอปั๊มบัตรปั๊มหยังซี้นะ ให้มันเรียบร้อย รอเรือออกเรือหยังซี้นะ ก็ประมาณ 11 โมง 11 โมงก็ข้ามไปฝั่งน่ะ ไปปั๊มบัตรปั๊มหยังเนาะ ปั๊มพาสปอร์ตอยู่ทางฝั่งไทย ทาง ตม. ไทยเนาะ ก็พอดีเที่ยงพอดี ก็เลยป้าน่ะหารถไปบ่ได้เนาะพี่น้อง หารถที่จะเข้ามาในอันนี้ มาบ้านแฟนเนี่ยบ่ได้เนาะ ถามไผเพิ่นก็ว่าให้เหมาเนาะพี่น้อง 500-600 นะ จากหน้าด่าน จากปากแซงนะ ไปเขมราฐประมาณ 500-600 เพิ่นว่าให้ป้า เพิ่นให้ป้าเหมา เพื่อที่จะแบบว่าไปต่อรถจากเขมราฐไปอุบลเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ป้าก็เลย ป้านั่นบอกตรงๆ ว่าบ่เคยไปเอง บ่เคยเดินทางเอง แบบว่าจากอุบลมาบ้านแฟนเนาะ บ่เคย ถ้าว่าทางช่องเม็กนะ ป้าเคยไปเนาะพี่น้อง มันก็ ป้าก็จะฮู้จักว่าราคาจั่งใด แบบว่าถูกหรือแพงเกินไปเนาะ แต่สำหรับเรื่องราวของเมื่อวานนี่เนาะ ป้าว่ามันแพงเกินไปเนาะ เพราะว่าย้อนหยัง เพราะว่าป้าน่ะบ่เคยเดินทางจากหน้าด่าน จากปากแซงน่ะ ไปหาเขมราฐเนาะ ป้าเคยแต่แบบว่าจ้างค่าวิน 20 บาท สมัยก่อนน่ะนะ ไปคิวรถทัวร์นะพี่น้อง ไปคิวรถทัวร์แล้วก็เดินทางยิงยาวเข้ากรุงเทพฯ เลยซี้นะ ป้าก็เลยมองว่าแพงเกินไป ก็เลยโทรหาน้าเนาะจ้ะเนาะ โทรหาน้า ปรึกษาน้าว่า เพิ่นสิเอาค่ารถ เพิ่นสิไปส่งป้าเนี่ยจากหน้าด่านเนี่ย ไปเขมราฐเนี่ยจักบาท ป้าก็บอกน้าว่าประมาณ 400-500 สูงสุดก็ประมาณ 600 หยังซี้นะ เพิ่นลดให้ ปาว่า 500 ถึง 400 นี่ล่ะ น้าก็เลยว่ามองว่ามันแพงเกินไปนะ เพราะว่าจากตรงนั้นเขานั่งเข้ากรุงเทพอะ มันก็ยังบ่แพง แบบว่ามันก็ยังแบบว่าบ่ถึงพันซี้เนาะ ปาก็เลยให้ลาวนะถามรถให้ ลาวก็เลยโทรมาถามรถที่แบบว่าลาวเคยแบบว่า ที่น้าลาวเคยแบบว่าใช้บริการเขาน่ะนะ ก็เลยได้รถเนาะ ได้รถก็เลยแบบว่ามารอ เขาจะเข้ากรุงเทพ ก็เลยแบบว่าติดรถมานำเขาซี้นะพี่น้อง ติดรถมานำเขาก็เสียค่ารถคือเก่าล่ะเนาะ แบบว่าบ่ได้แม่นแต่แบบว่านั่งมาฟรีเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าติดรถของปาล่ะเนาะ ก็เสียคนละ 500 กับน้องทีน่า จากปากแซงมาฮอด น้องทีน่าเบาก่อนค่ะ แม่ทำงานก่อน จากปากแซงมาฮอดอันนี้เนาะ มาฮอดปางกู่ มาฮอดศรีสะเกษนี่นะ คนละ 500 กับน้องทีน่า เมื่อย เมื่อยพี่น้องเอ้ย แบบน้องทีน่านี่หลับตลอดทางเลยพี่น้องจ๋า หลับ รถออกตั้งแต่ 4 โมง น้องทีน่าหลับจนมาฮอดประมาณทุ่มครึ่ง ฮอดบ้านพ่อเพิ่นเนาะ ก็เลยลุกเด้อพี่น้อง แบบว่านางคงจะแบบว่าเมื่อยเพลียในการเดินทางเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนางตื่นเช้านะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้อาจจะแบบว่ามีการง่วง มีการเพลีย นั่นก็เป็นหัวข้อของคลิปที่ปาบอกว่ามีคนเสียการทรงโตพี่น้อง มีแต่อยากนอนตลอดเนาะ แล้วก็เรื่องของการแบบว่าน้ำมันลดหลายพี่น้อง น้ำมันลดหลายแล้วทีนี้ โอ้ย มีการแบบว่าจอดเรือไกล ไกลจากท่าเนาะ แล้วก็เดินอ้อมมาขึ้นอันนี้นะ ขึ้นบันได ขึ้นบันไดค่ะ ขึ้นมาอีหยังก็ ทางขึ้นเนี่ยก็พอแล้ว ความชัน ความไกลเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือปายังเจ็บขาบ่เซาพี่น้องเอ้ย ย่างกะเผลกกะเผลก มันเจ็บ เจ็บบีแข้งอะนะ เส้นเอ็นมันตึงพี่น้อง ทรมานคักๆ เลย ทรมานมากเลยเนาะ โชคดีที่ว่าน้องทีน่าแบบว่านางย่างเองแน่เนาะ นางบ่ได้ให้แม่อุ้ม เพราะว่านางใหญ่แล้ว นางฮู้จักความนะพี่น้องเอ้ย นางฮู้จักความขึ้นเนาะ แบบว่านางฮู้ความขึ้น ฮู้แบบว่า แบบว่าย่างเองได้ก็ย่างนี่นะ พอย่างขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งของบันได นางบอกว่า แม่ หนูปวดขาซี้นะ นางก็บ่ได้ว่าให้แม่อุ้มดอก แม่ก็เลยว่า แม่จะอุ้ม ให้แม่อุ้มบ่เนี่ยนะ นางก็เลยว่า โอเค จั่งซี้ ปาก็เลยอุ้มนางขึ้นมา ปรากฏว่าอุ้มลูกขึ้นมาแล้ว วางลูกลงแล้วเนาะ ขาสั่นพี่น้อง <laughs> ขาสั่นยอกๆ โอ้ ตายแล้ว คิดว่า โอ้ย แบบว่ามันนานแฮงเนาะ บ่ได้แบบว่าย่างไกลแล้วบ่ได้ขึ้นอันแบบว่าทางชันทางค้อยแบบนี้นะพี่น้อง น้องทีน่าจ๋า มื้อวานนี้เฮากลับมา เฮานั่งรถหยังมาแน่
นั่งรถบาน
ฮะ
รถโรงพยาบาล
บ่แม่นรถโรงพยาบาลลูก รถตู้ นั่งรถ
โรงพยาบาล
นั่งรถตู้
รถโรงพยาบาลนะจ๊ะ
ขี่รถโรงพยาบาลนะจ๊ะ บ่แม่นลูก เฮานั่งรถตู้มา <laughs> นางว่ารถโรงพยาบาล นั่งรถตู้ อย่ากระโดด อย่ากระโดด นั่งรถตู้มาเมื่อวานนี้เนาะ นั่งรถตู้มานะ เหมารถเพิ่นมา ส่ำเหมาหั่นล่ะ เอิ้นเอาก็ได้ เพราะว่า มื้อวานนี้คนขึ้นกรุงเทพบ่มีเลยพี่น้อง มีปาแล้วก็ผู้โดยสารอีกสองท่านเนาะ สองคน ทั้งหมดสี่คนนะพี่น้อง เทิงคนรถ เทิงคนขับนะ ก็ประมาณหกคนพี่น้อง มากันมื้อวานนี้ ก็สิเอิ้นว่าเหมานั่นล่ะ สงสารน้องทีน่าแฮงๆ มื้อวานสงสารตรงที่ว่านางเป็นเด็กน้อยเนาะ ขนาดเฮาผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังเมื่อยก็ยังเพลีย นางเป็นเด็กน้อยอะพี่น้อง และเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าน้องทีน่าเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าบ่งอแงเลย นั่งรถก็คือบ่มีอาการงอแง บ่มีบอกว่าอยากจะแบบนู่นนี่นั่นเลย เฉยๆ ขึ้นรถไปนางก็เฉยๆ นางแบบว่าขอกินนมเนาะ เพื่อเดินรถออกมาเนาะ นางบอกว่า แม่จ๋า หนูขอกินนมแน่ซี้นะ พอแม่เจาะนมให้หยังให้แล้วนะ กินแล้วนางก็บอกว่าหนูง่วง หนูจะนอน ก็เอนเบาะให้ก็คือนอน บ่ได้ซอบ่ได้หยังพี่น้อง ดีตรงนี้แหละ เพราะว่าน้องทีน่าเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าบ่งี่เง่า บ่งอแงเนาะ
รถวีวอ วีวออยู่นะคะ
อ๋อ รถโรงพยาบาลดังวีวอ วีวอ อื้อหือ เหรอ แซ่บบ่นะ กินนมหยังลูก
ขนมเป๊ปซี่
ขนมเป๊ปซี่ เยลลี่โคลาบ่นี่เด้พี่น้อง มักคัก ขนมจังซี่ รสโคลา รสเป๊ปซี่นะ หืม มื้อเช้านี้ก็ทำความสะอาดบ้านพี่น้องจ๋า คนบ่อยู่เนาะ มันแบบว่าฝุ่นอิหยังมันก็เต็ม มีการกวาด มีการถู ทำความสะอาดนะ ก็จนแบบว่าถูเท่าใดรอบ มันบ่คือปูนเนาะ บ่คือกระเบื้องนะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าพื้นไม้จังซี่นะ แล้วมันแบบว่าเวลาถูไปอะ มันก็จะแบบว่าเป็นคราบเนาะ เวลาเฮาถูไปแล้ว เฮาก็ย่างไปแล้ว มันก็เป็นคราบ เห็นรอยตีนรอยเท้าเฮานะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็เลยว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาเป็นคราบเนาะ มื้อนี้ก็พ่อและพี่สาวของน้องทีน่าเนาะ พวกพี่ๆ เพิ่น พวกน้องพวกหลานเพิ่นนะ ไปอันนี้ล่ะ ไปงานศพเนาะ ไปเก็บดูกอยู่หมู่บ้าน อยู่อีกอำเภอหนึ่งอะนะพี่น้อง อยู่ขุขันธ์ ก็เลยบ่ได้พาน้องทีน่าไปนำ เพราะว่าอากาศมันก็ร้อนนะ ก็เลยให้แต่ผู้เพิ่นไปเนาะ ปาก็บ่ได้ไป เพราะว่าเดินทางมามันก็เมื่อยนะเมื่อวานนี้ ตอนนี้คืออยู่กันสองคนอยู่ในห้อง นางฮ้อน นางก็แบบมาเปิดแอร์นอน อากาศตอนนี้คือแบบ อุ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แดดจ้า ตอนนี้บ่าย 2 จะบ่าย 3 แล้วพี่น้อง แดดจ้ามาก แดดจ้าจ้า พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ปาจะขอตัวลาพี่น้อง FC ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า